สวัสดีค่ะ นิชาทาโร่เลิฟ มาสวัสดี วันนี้นิชา จะมาส่งพลังความรัก ความรักบริสุทธิ์ รักแรกพบ แรกพบที่เราได้เจอกัน มีแต่ความรู้สึกที่ดีๆที่เรามีต่อกัน เป็นความรักที่บริสุทธิ์และงดงาม วันนี้ นิชาจะให้ไพ่ สองสำรับนี้ ไกด์ไลน์นำทาง ความรักดีๆ ความรักที่บริสุทธิ์ใจ ความรักที่ทำให้หัวใจของเราอบอุ่นและมีความสุข วันนี้ให้คิวปิดน้อย ยิงศรรัก ปักดวงใจของให้ทุกคนมีแต่ความรักและกำลังใจที่ดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ไพ่ Oracle สำรับนี้ ช่วยไกด์ไลน์นำทาง ความรัก อยู่ตรงไหน ตรงนั้นมีแต่ความอบอุ่นในหัวใจ ไกด์ไลน์นำทาง ส่งมอบพลังความรัก โอเค นิชาจะเปิดห้าใบนะคะ เปิดห้าใบ ปกป้อง ความรักอยู่ในหัวใจของเรา ตะลุมบอล พร้อมสับ สายลมจอย เปิดสิบใบนะคะ สันโดษ เก็บงำ สดใหม่ สดใหม่ สดชื่น กุญแจ ความรักทำให้ หัวใจเราสดชื่น ทำให้หัวใจเราสดใหม่ บางครั้งความรักเราอาจจะเก็บความรักซ่อนงำไว้ในใจของเรา รักแรกพบ อาจจะเป็นความรักที่เราเก็บไว้ในหัวใจของเรา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักก็ยังจะคงอยู่ตรงนั้นในใจเราเสมอ ความรัก ทำให้เรามีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ความรัก ทำให้เรามีความรู้สึกสดใหม่ในทุกๆวัน ไม่ว่าในแต่ละวันทุกช่วงชีวิตที่ผ่านมา เราอาจจะต้องพบเจออุปสรรคปัญหารุมเร้า และสิ่งที่เราจะต้องปกป้อง ให้อยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ เราล้วนปกป้องความรักที่อยู่ในหัวใจของเราทุกคนนะคะ ความรักทำให้เราเฉลียวฉลาด ทำให้เรารักษาความรู้สึกดีๆไว้กับหัวใจของเรา ทำให้หัวใจของเราเบิกบาน สายลมจอย เมื่อสายลมความรักพัดพามา เราก็สามารถยิ้มได้กับทุกๆวัน ทำให้เราสดชื่นแจ่มใส กุญแจสำคัญในการใช้ชีวิตของเรา คีย์ก็คือความรัก ใช้ความรักนำทาง ความรักคือกุญแจที่จะไขประตูทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงเพราะความรัก รักแรกพบ ความรักแรกพบ ไม่มีเงื่อนไข ไม่รู้ว่าเพราะอะไร สุดท้ายแล้วก็ยังคงรักอยู่ดี คลิปนี้ให้ความรักเป็นกุญแจสำคัญ และเป็นกุญแจดอกเดียว ที่เราทุกคนจะต้องมีไว้ในหัวใจของเราทุกคนนะคะ รักแรกพบ คือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้ ชีวิตของเราได้มีความสดชื่นเบิกบานสดใหม่ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะความรักทำให้หัวใจของเราทุกคนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ Complete พร้อมสรรพเมื่อมีความรักอยู่ในหัวใจนะคะ วันนี้พลังงานของความรักความสดชื่น แจ่มใส ไม่ว่าเราจะพบเจอสิ่งใด เรามีกุญแจ ชี้นำทางของเรา ให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ วันนี้ให้ไพ่ทาโร่ช่วยไกด์ไลน์นำทาง บอกทาง เล่าเรื่องความรักที่เรามีอยู่ในหัวใจของเรา ให้มันเป็นความรู้สึกที่ดีๆ ที่เรานึกถึงทีไรก็ยิ้มได้ทุกที เหนือสิ่งอื่นใด เราจะรักได้อย่างไร้เงื่อนไข ก็ต่อเมื่อเรารักในทุกๆสิ่งที่เรามีนะคะ ความรัก คือการที่เราเป็นมิตรกับตัวเราเอง เป็นมิตรกับตัวเอง ก็เท่ากับเราเจอความรัก ที่อยู่กับเราเสมอมา และจะเปิดสิบใบนะคะ สิบใบ ให้ความรักนำทาง ให้เราได้มีความหวังและมีกำลังใจ โอ้ ใต้สำรับ เป็นแปดไม้เท้า ความรักพุ่งมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเราบอกรักตัวเองนะคะ ความรักมาอย่างรวดเร็ว ทะยานมาอย่างรวดเร็วเมื่อเราบอกรักตัวเองค่ะ Page of Cups หกถ้วยหกเหรียญชัดเปิดหมดเลยนะคะ ว้าว ความสุขหนึ่งถ้วย Page of Cups ความสุขอยู่กับเราเมื่อเรารักตัวเอง หนึ่งถ้วยที่ยิ้มได้อย่างภูมิใจ หนึ่งถ้วยที่นึกถึงทีไรก็ทำให้เราสบายใจทุกครั้ง มีความสุข มีความรัก ความมั่งคั่งสมบูรณ์ ความเมตตา คนใจบุญ มักจะมีความรักอยู่ในหัวใจ แบ่งปันเอื้อเฟื้อ เมตตาต่อกัน ทุกสิ่งจะประทานให้เรา เมื่อเรามองเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่เรามี สิ่งใหม่ๆจะจะเริ่มต้นและเกิดขึ้น คิดทำสิ่งใดก็จะสำเร็จนะคะ การเฉลิมฉลองจะกลับมาในเร็วๆนี้ จงเชื่อในการตัดสินใจของเรา เชื่อในความรู้สึกที่เรามีให้กับตัวเองนะคะ เชื่อว่าความรักดีๆอยู่กับเรา เชื่อว่าสิ่งที่ดีกว่า กำลังจะมาหาเราเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้เป็นโชคชะตา โชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ความเบิกบานสดใส Queen of Wands และ Queen of Wands โอ้ ความรักสดใส สำหรับนี้มี Queen of Wands สองใบ ความรักสดใสแน่นอนค่ะ ดอกทานตะวันคือความหวังและกำลังใจ คลิปนี้เป็นคลิปความรัก นิชาขอให้ทุกคนมีทานตะวันอยู่ในหัวใจ มีความหวังและกำลังใจ ความรักดีๆอยู่กับเรา อยู่คู่กับเรา รักแรกพบ เมื่อเราพบความรักที่แท้จริง คือการที่เรารักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข ได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้น รักแท้จะอยู่กับในหัวใจของเราทุกๆคนนะคะ วันนี้นิชาส่งพลังความรัก ส่งกุญแจสำคัญ ของการได้มีชีวิต กุญแจแห่งความรัก ใช้ความรักนำทาง ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความรักที่สมหวัง มีความรักดั่งที่ตัวเองปรารถนา ขอให้อยู่คู่กับความรู้สึกที่ดีๆ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ